ไปเก็บเห็ดมาครับพี่น้องมื้อนี้ เก็บอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ <coughs> ก็ได้เห็ดไคครับพี่น้องนี่ เห็ดไค เห็ดไคก็ได้ เห็ดระโงกก็ได้ครับ นี่ครับ เห็ดระโงก อันนี้มันไข่มันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บานแล้วครับนี่ บานเฒ่าแล้วละนี่ เห็ดระโงกก็ได้บ่หลายเลยครับ ได้สี่ห้าดอกนี่แล้วครับนี่ ไข่มัน คันได้หลายๆ นี่แซ่บเลยครับเนาะ ไข่เห็ดระโงก เห็ดไคคันป่นก็แซ่บพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดกินบ่นี่ ได้หลายครับนี่ ก็จะได้กินเห็ดแล้วครับพี่น้อง ก็สิแกงแล้วเนาะ นึ่ง พี่น้องผู้ใดอยากป่นเห็ดครับเด้อนี่ ป่นเห็ดไคครับ ปิ้งหอมๆ ครับพี่น้อง ป่นลงไป หน้าเห็ดครับ เห็ดเผาะก็ออกหลายช่วงนี้ หมู่เขาเก็บเห็ดเผาะ ผมบ่ได้เห็ดเผาะนำเขาดอกครับ ได้เห็ดนี่แล้ว เห็ดไคกับเห็ดระโงกครับ เห็ดไคก็ เอาละครับพี่น้อง สิได้ขูดดินออกครับ บาดนี้ บ่ทันได้ถ่ายคลิปไก่ลงอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ครับ